เออนี่
อ๋อเดี๋ยวก็ถึงแล้วใช่ไหมครับอ๋อครับผม เดี๋ยวผมซื้อซื้อเบียร์หน่อยครับเอา เอาเบียร์ช้างสองกระป๋องครับ
ยาวสั้น
เอายาวครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่า ขวดหนึ่ง
เย็นนึงบอกหูเตียนอ่ะ
อืมครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
หลังจากซื้อของเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ในยามมืดค่ำค่ำคืนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดกิโลครับผมถึงบ้านเลอตอนะครับ ตามป้ายบอกทาง ตรงโค้งที่มันเป็นโค้งลาดชัน หรือว่าเป็นโค้งที่แบบหักศอกแบบนี้นะครับ บางจุดเนี่ยจะมีไฟแบบนี้แล้วก็มีไฟกระพริบเตือนนะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่า จะมาตอนกลางคืนแล้วมันจะมืดแบบมองทางไม่เห็นนะฮะ แต่รถเราก็ต้องพร้อมนะครับผม นี่นะครับ เราก็มาถึงตรงจุดนี้นะฮะบ้านเลอตอนะครับ มีอีกเจ็ดกิโลครับผม ใกล้แล้วครับ
ก็เราก็มาถึง โครงการ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอแล้วนะครับ ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห กว่าจะมาถึงนี่ทางคดเคี้ยวมากชันมากครับผม เส้น เอ่อเลอตอแม่ตื่นนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ทางที่มาแล้วก็มืดมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังมีไฟตลอดทางนะครับนี่เป็นไฟอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นดวงๆอย่างนี้นะครับหรือจะอยู่ห่างๆกันหน่อยแต่ก็มีตลอดทางนะครับ นี่ครับโอ้โห ขับเจ้าสักมาหืม แน่นอนครับขึ้นทางชันได้สบายมากครับ แต่เราต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอ้ยครับผมเดี๋ยวไปดูที่ เราไปนอนที่ลานจอดฮอครับตรงตชดบ้านเลอตอนะครับผม เดี๋ยวนำบรรยากาศแล้วก็ไปกางเต็นท์ข้างบนมาให้ชมนะครับโอเคครับ
เก่าครับ
ใช่ครับผมจะมาเที่ยวน้ำตกอ่าห้วยแม่คิเทอร์
พ่อแม่คิด
ครับแล้วก็
นี่
แล้วก็น้ำตกน้ำตก
โอ้ แม่ละกีแม่คิดเถอะครับครับ
ครับผมแล้วก็น้ำตกแม่ละอะไรเนี่ยแหละครับจะไปทั้งสองน้ำตกเลยครับ
ครับครับ ครับ ตอนเช้านี่อากาศจะดีอยู่พี่
มีทะเลหมอกไหมพี่
มีมีครับ ถ้าอากาศหนาวนะมันจะขึ้นเลยมันขึ้นเป็นบางวัน
อ๋อขึ้นเป็นบางวันตอนหนาว
ครับพี่ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้นอนตรงนี้นะ
ศาลาตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับศาลาครับ